สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม SRPG ภาคหนึ่งกันเช่นเคยนะ ซึ่งในวันนี้นะมา ก็ดำเนินเรื่องความคืบหน้าต่อเลยนะ จากภาคที่แล้วเราก็ได้คืบหน้าจาก 8.1% กลายเป็น 19.6% นะครับ มาดูกันดีกว่าว่า รอบนี้เราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะ อันนี้เช้านะเช้านะ มันเพิ่งผมเพิ่งตื่น <laughs> ตื่นหมายถึงในเกมนะ ไม่ใช่ของจริง แล้วในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเนี่ย craft เกราะเหล็กกล้านะครับ โอเค ไปดูกันว่า craft เกราะเหล็กกล้าในหมวก craft ได้แล้วนะก็ craft เลยดิครับ ก็เหลือเสื้อเกราะเหล็กกับ เกราะขาเหล็กนะก็ ใช้เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราขอ craft วิ่งก่อนนะโอเค แล้วครับเฮ้เพราะโจมตีก่อนได้เปรียบ พอเราใส่ได้ดูโง่จังวะ มันตลกจังอะใส่แล้ว ดูตลกเนาะ ดูหัวล้านด้วย เหมือนจะหัวล้านอะ สบายฮะ ฟันรอบเดียว ฟันรอบเดียวตาย เก็บ ฟันให้ตาย ตาย ตรงนี้ ใช้วิ่งฮะ นี่ โอ้ย เขาจะบอกอยู่นะว่าตรงนี้มันจะแต่ว่าไม่บอกเลยแฮะ ใช่ไม่บอกละ โอ้ย โอ้ย แต่ผมจะไปอ่ะ เอาไง ผมจะไปอ่ะ ว่าผิดทาง โอ้ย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  ผมจะไปตรงนั้นได้ไหมเนี่ย โอเค ไป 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 ตาย เออ ไม่รอดฮะ โอเค ไม่รอดก็ช่างมันไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาโฟกัสกับการคราฟพวกชุดเกราะกันดีกว่า ตรงนั้นเราปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว ตอนครั้งหลังจะได้ไม่ต้องมาพยายามหาวัตถุดิบมาคราฟอีก ก็เรียกว่าทำมันเขาเรียกว่า จัดการของข้างหน้าให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว ข้างหลังจะได้ไม่ต้องมาทำใหม่ ใช่ งูไม่ต้องสู้แล้วมั้ง เพราะว่าชุดเกราะหนังงูมันไม่สำคัญแล้วไง มาดูดีกว่าว่าเกราะสองเกราะนี้ใช้อะไรบ้าง เหล็ก โอ้เปลือกหอยผมได้เตรียมมาครบหมดแล้วนะครับ เหลือแค่เหล็ก อันเก่งก่อนดีกว่า ต้องใช้เชือกทนทาน4อัน ก็ต้องใช้เชือก2อัน ครับมา แล้วก็ ใยแมงมุม3อู้ ต้องไปเอามาใยแมงมุมก่อนฮะ ซึ่งใยแมงมุมก็เหมือนเดิมฮะก็ไว้เจอหมี ไอหมีโง่ ไม่รู้ซะแล้วว่าเหยียมอยู่กับใคร เรามีดาบที่ดีที่สุดนะที่ไม่ใช่ที่สุดสิเรามีดาบที่ดีขึ้นแล้ว ไม่มีใครจะก่อกวนเราได้นี่ไง เก็บ ตัดไม้ <coughs> โฆษณาว้าว เกมอะไรเนี่ย ให้ความรู้สึกเหมือนเกมนั้นเลยอ่ะSo Nice นะ ให้ความรู้สึกเหมือน So ให้ความรู้สึกเหมือน So Nice ดีนะแต่ว่าตอนนี้มาหาใยแมงมุม2อันกันเถอะนี่มีแมงมุม2ตัวตรงนี้ So เอ้ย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 อย่าทำผมเลยนะครับอย่าทำผมเลยนะครับ ได้มาไหม2อัน มาได้มาอันเดียว ไม่ต้องใช้3อันสิไม่ต้องใช้3อัน3ใยไม่มุมไม่ได้สักอันหนึ่งเกลือไอ้พวกเกลือ ไอ้พวกเกลือทั้งหลายไอ้เกลือ ไอ้พวกเกลือทั้งหลายนี่ไง เก็บเก็บเก็บไม่เก็บมาล่ะ ทีนี้ก็ได้นะพอทีนี้ได้เนาะโอ้โหพอทีนี้ได้เนาะล้นเลยแหละเดี๋ยวก็ไว้ใช้ยามหลัง อันนี้ต้องใช้เท่าไหร่นะ ต้องใช้สีเลยนี่หว่า ใช่ไหมใช่ต้องใช้สีเลยนี่หว่างั้นก็เท่ากับว่าอันนี้2 2 2 2 8อัน8อันมี2อันลบ2เท่ากับ6โอเค6อัน พร้อม9 6 3 6 9 6ลบ2 4ต้องการกาวอีก4 4ได้โอเคเอามัน8เฉยอ๋อมันคูณ2โอ้โหช่างมันแล้วกัน ต่อไป3 1 3 3 6 12โอเคครบ อะไรเคนมีอายุครบสลามครบเลยแค่ยายแมงมุมฮะ12ลบ5เป็น7 7ต้องการยายแมงมุมอีก7อันนี้มีบันได ต้องใช้บันไดฮะตรงนี้ ผมต้องไปฟาร์มขนมปังเพิ่มแล้วใช่ไหมนะโอ้ ขี้เกียจหาฟาร์มเอาขี้เกียจทำขนมปังมากเลยอ่ะ ขอยายแมงมุม7อันหน่อยเพื่อนขอบคุณ เก็บไปเก็บไป ยายแมงมุมขอยายแมงมุมหน่อยเพื่อนโอ้ไอเกลือ ไอเกลือไอพวกเกลือทั้งหลาย เกลือ โอเคขอบคุณ ฟาร์มไปฟาร์มไปต้องการ7อันอ่ะเพื่อน เราขอได้ไหมเราขอเราไม่ต้องการตอนนี้โอเคต้องการละ เราอยากได้ใยแมงมุมไม่อยากได้ความตายเพื่อนขอใยแมงมุมไม่เอาความตายเพื่อน โอเคขอบคุณสำหรับเหล็ก แมงมุม ตรงนี้มีอันนึง แมงมุมอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งนี่ไง นี่เนี่ยขอไม่มุมใจแมงมุมก็ไม่ได้เนาะ นี่ไงต้องการอีก3อันน่ะ ขอแมงมุม3อันหน่อยเพื่อน ไม่เกลือ เกลือหมด ข้างบนตัวหนึ่ง ไม่มี ข้างหน้าเราเยอะเลยโอเค ไป เอาข้างล่างดีกว่าข้างล่างเยอะกว่า เอ้ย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 อย่า เกลือไอ้พวกเกลือ เกลือหมด เกลือเกลือมึงก็เกลือไหมโอเคมึงไม่เกลือดีมาก ขี้เกียจเดินไปไกลเดินข้างบนดีกว่า ขอยังไม่หมดอีก2อันเพื่อนมี2ตัว มี3ตัวละ โอเค โอเคไม่ได้สักตัว มึงอ่ะ ไม่ โหเกลือ เกลือชิบเป่งเลย ดูเหมือนคลิปนี้ต้องยาวแน่นอนโอเคฟันฟันฟันไปโอเค ต้องการอีก1อันเนี่ยเพื่อนขอหน่อยเพื่อน ขอบคุณขอให้นายไปสู่สุคตินะเพื่อน โอเคตอนนี้เราก็คราฟได้แล้ว4อัน ฟึบโอเคแล้วก็กางเกงปึ๊บได้ละ ต่อไปไอ้นี้ เอ๋อ๋อมันคูณ2แล้ว ไม่มีใครบอกเลยว่ามันคูณ2อยู่ ท่านผู้ชมนี่ไม่บอกเลยแต่ไม่เป็นไรแล้วครับแค่1อันก็พอละต้องการที่2ปึ๊บรวดเร็วเลยฮะ เดี๋ยวมุม3มา ไม่บอกกันเลยว่ามันคูณ2โห อยู่ไหนกันบ้างวะฝั่งนู้น2ตัว โอเค3ตัวละ4ตัวละ ดูจากการสปอนนะไม่ใช่ว่ารู้มาก โอเค2 1ไม่ได้เกลือ ไอ้พวกเกลือ แต่เมื่อกี้ก็ไม่ได้เกลือเนาะเหลือแค่ยาแมงมุมอีกอันนึงเนี่ยอย่ายืดเยื้อสิพวกไอ้แมงมุม ไอ้พวกแมงมุมมึงอย่ายืดเยื้อไอ้สัส อย่ายืดเยื้อ อ้าวตายอีกแล้วโอ้ มันตายตอนนี้ ลืมกินอาหารเหรอโห ความลืมนี่มัน ลืมนิดเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตท่านผู้ชมได้หมายถึงผมเนี่ย พยายามอย่าลืมกินอาหารด้วยนะแต่ขนมปังจะหมดแล้วเนี่ย ไอแมงมุมมันก็ยืดเยื้อเนาะมันจะมืดอีกแล้วเนี่ย โอ้โห หรือว่ามันก๊อปวะ โฆษณาเมื่อกี้เหมือนมันก๊อปโซไนท์เลยอะเกมโซไนท์เป็นเกมเด็กนะเกมตอนเด็ก แต่มันก็ไม่ได้เด็กหรอกมันเล่นยากชิบหาย มันเป็นเกมนานมาแล้วเล่นง่ายๆเกมนานละ อัปเดตบ้างเนาะ โอเคขอบคุณครับ มา ขอบคุณครับ ต่อไปก็ต้องใช้เหล็ก16อันเรามีอยู่4ลบ4 12 12คูณ2อันแน่คูณ2 12 2 2 2 4 6 11 2 6อ้าวมันบวกไม่ได้ไงเพราะไม่มีนี่6ต้องใช้ไฟ6 2 4 6ขอบคุณครับ เฮ้เดี๋ยวสิมันต้องใช้3แต่ช่างมันแล้วกันครับมาเผื่อๆมันบวกได้อีกไหมบวกได้อีก แต่ไม่เป็นไรฮะโอเค2นี่ผมตกคณิตใช่ไหมเนี่ย ผมต้องตกคณิตใช่ไหมเนี่ยผมว่า ใช่ผมว่าผมต้องตกคณิตแล้วแหละ แต่ช่างมันแล้วกันฮะ อย่างนั้นก็ได้ก็ครับได้ละ โอเคต่อไป quest ต่อไปเขาให้บอกว่าครับสะพานเขาวงกตหนาม อ๋อเราสามารถตรงไปหนามตรงหนามตรงนู้นได้ใช่ไหมโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับฟู สะพานค่อยก่อนแล้วกันสะพานครับยังไงฮะ สะพานต้องใช้เชือกทนทาน4อัน ถ้าเราต้องคราฟ2รอบ ขอบคุณครับ ต้องใช้มุม6ไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวขอไปที่ ตรงนู้นก่อนมันจะมืดอีกแล้วไปนอนก่อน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  เดี๋ยวนะสะพานเดี๋ยวต้องใช้ไม้นี่12อัน2 1 2 4 2 6 11 12 6 12ใช่ไหม62มี2ต้องการอีก5 5ไม้ครบเลื่อยไม่ครบ อ้าว เวน ไฟ ต้องการ5ใช่ไหม ใช้ไม้อีกโอ้ ต้องใช้ไม้เยอะเลยแหละ เดี๋ยวขอไปตัดไม้ก่อนแป๊บหนึ่ง ไปตัดไม้ก่อนอย่าเพิ่งมืดนะครับอย่าเพิ่งมืดนะครับขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ หินด้วยหินขาดแคลนอยู่ หินโอเค ตัด ตัดตัด ตัดตัดตัด ตัดตัดตัด ตัดโอเครีบวิ่งกลับบ้านเลยฮะ วิ่งกลับบ้านเลยฮะ ตรงแบบทางการกระจัดฮะตรงไปแบบทางการกระจัด โอเคถึงละเข้าบ้านทันพอดีฮะ โซไนท์ใหม่ละ โอเค ก็บันไดไม่ครับแล้วกันเนาะ ไอ้นี่ ชึบชึบชึบ 3อันนี้ต้องใช้5 3 15ครบ โอเคกาวครบ ไอ้นี่ไม่ครบ 5ครับ ครับ ฮะไม่ครบ ไม่ครบได้ไงอ่ะ บุกเอาไปครับเลยเอาไปคราบไปนี่อีกโอ้ ฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างใช้ไม้เยอะมากๆเลยนะ โอเค เราก็คราฟไอ้นี่มาทั้งหมด5อัน แล้วก็คราฟไอ้นี่มา5อัน เราจะสามารถคราฟไอ้นี่ได้ละแต่เหลือแค่เชือกทนทานอีก3 3 9 2ขอบคุณครับ แล้วก็ เดี๋ยวมุมค่อยไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปที่เขากดน้ำนั่นดีกว่า ไปดูกันว่าเราจะรอดหรือไม่ หรือว่าเราอาจจะตุยข้างในนั้น เรื่องนี้ต้องติดตามชมเรื่องต่อไป ยังไม่จบคลิปยังไม่จบคลิปนะโอเค ยังไม่จบคลิปอย่าเพิ่งไปไกลนะครับอย่าเพิ่งไปไกลอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน อันนี้ไม่ใช่รายการทีวี โอเค นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เก็บ เก็บโอเค <coughs> เก็บฝาฟัน ขึ้นไปนี่แน่ ผมกดน้ำ เลี้ยวทางนี้โอเค เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มข้าวก่อนแล้วกันนะครับ ขนมปังต้องใช้น้ำ ผมได้ครับโหลเพิ่มเนาะมันจะได้เยอะๆมันจะได้ครับแบบง่ายๆ ได้สักที แป้งโลก ครับมาเยอะๆเลย ไฟ ไม่มีหินอีกหินตรงนู้น แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องแล้วมั้ง ตรงไหนวะ เหล็กอยู่ไหน อยู่นี่ โอ้โห ริมน้ำเลย โอเค เรามีข้าวอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ ขอดูหน่อยซิ มีอยู่22อัน มาเดี๋ยวเราลองเข้าไป จัดงานเราลองเข้าไปดวลอีกรอบหนึ่งสิ โอ้ย โอเคเรามาถึงกันแล้ว และเดี๋ยวเราจะทำยังไง เราจะมาตรงนี้เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็รอครูดาวอาหารก่อน ฮะ ตรงไหน อ๋อ มันโดนแทงหมดเลยเหรอตรงนั้น โอ้ มันต้องไปไกลเลยแหละ เราต้องไปแบบไกลๆเลยอะ ต้องรีบเดินไป มันจะมี มันให้เวลาเราอยู่ โอเค อย่าขยับ อย่าขยับ เดี๋ยวเราต้องไปตรงนู้น ตรงนั้น ตรงนั้น ต้องไปไกลเลย อย่าตาย ขอร้อง <gasps> กิน ต่อไปยังไงต่อวะ ต่อไปยังไงต่อวะ ตัวนั้นมีหัวใจอยู่ ไม่มองเห็น มองไม่เห็นในแผนที่ แต่ว่าตรงนั้นมีหัวใจอยู่ ตรงนั้นมีหัวใจอยู่ โอเค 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 ดูดิ โอ้ย เดี๋ยวผมจะลองเดินไปตรงนั้นดู ว่าจะไปได้ไหม 3 2 1 ไป เฮ้ย อย่าหยุดดิ <gasps> ตอนนั้นมีหัวใจ ไปสิครับ เย้ ได้หัวใจ ภารกิจครบแล้ว ฆ่ากูสิ ฆ่าดิ เออ จบ โอเคตอนนี้เราจบแล้วฮะ เราไม่ยุ่งกับถ้ำนี้อีกต่อไปละ จนกว่าจะว่าจะไปฟาร์มไลเคนกับสลามเนาะจะเข้าไปอยู่เดียวแหละ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นพวกเนื้อเรื่องอะไรเราไม่ยุ่งเลยเนาะกับถ้ำเนี้ย เราได้สิ่งที่เราต้องการหมดแล้ว โอเคต่อไปเขาให้เราคราฟสะพานเหมือนเดิมฮะ สะพานครับยังไงต้องใช้นี่3อันนะครับ2รอบจะไปมุม6อัน ไปฟาร์มกันเลยครับ รู้สึกว่าการเดินทางเร็วกว่าที่คิดแฮะ เร็วกว่าที่คาดการไว้แต่ตอนนี้จะมืดแล้ว ขอไปนอนกลับก่อน ขอไปนอนหลับฝันดีก่อน ไปกันเลยเย้อ้าว โอเคมา ไหนแมงมุมอยู่ไหนบ้างมาเราได้เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้เราได้แมงมุมไหม ไม่ได้เลยฮะเราต้องการ6อัน ขอหน่อยสิเพื่อน1โอ้โห2โอเคมีไหมข้างบนไม่มีละ โอ้โหที่เหลืออยู่ฝั่งนู้นหมดเลยฮะ <coughs> 3ไม่เก็บล่ะเฮ้ย กินอาหารด้วยอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม ถ้าลืมนี่คือชีวิตเปลี่ยนแน่นอน3 4แล้ววะอ่ะ ว้าวผมตกคันอีกละ ผมตกคันอีกละ5แล้วเอาอีกอันนึงอีกอันนึง ขอบคุณครับไปละ ยังไม่เต็มเนาะ ว้า ครับรองเท้าบูทหนังคืออะไรวะหัวใจในถ้ำอีกแล้วเหรอ หัวใจอีกแล้วเหรอ มี แมงมุมกำลังจะขวางเรามาหนึ่งตัว <coughs> มีแมงมุมกำลังขวางเราหนึ่งตัว โอเคยังหนึ่งตัวอยู่ ยัดสะพานเข้าไปอู้สะพานสวยแฮะ โอเค ก็ไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ไปเอาเหล็กนะครับเหล็กมีอีกไหมไม่มีละ ตรงนี้ใช้บันไดใช่ไหม ใช้บันไดจริงด้วย ข้างในมีอะไร ข้างในมีอะไรนะอยากรู้จัง น่าจะเป็นหัวใจแหละฮะ เดี๋ยวเราจะคาบบันไดกัน คาบบันไดขึ้นไป มันมีเขียนไหมเนี่ยไม่มีเนาะ บันไดคราฟยังไง เชือก2แล้วก็ไม้15 ลบ 6เป็น9ไปกลับบ้านก่อน ตอนนี้ผมยังคิดชื่อเรื่องไม่เจอไม่คิดไม่ออกเลยเนี่ยตอนนี้ ขอคิดชื่อเรื่องก่อน แล้วก็คราฟบันไดเลยใช้เลย ยังไม่เต็มเนาะขอนี้แล้วกัน ต่อไปตรงนี้ ต้องใช้รองเท้าบูทต้องใช้อะไรเนี่ยรองเท้าบูทใช่ไหมเราจะได้เข็มทิศเข็มทิศ เข็มทิศ แล้วก็บอกหัวใจในถ้ำคือยังไงวะหัวใจในถ้ำ มันไม่รู้แล้วนะหัวใจในถ้ำ ไม่เอาคำใบ้ รองเท้าบูทงั้นเหรอก็น่าจะต้องคราฟนี่ใช่ไหมหนังชื่อเรื่องอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ต้องใช้หนัง12อันมีคูณไหมคูณ3สั่น4ครั้งเอาไปแล้ว1ครั้งก็อีก3ครั้ง ถ้าเกิดต้องใช้มีด3 ว่าแย่จังมาไม่มี โอเคงั้นก็ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะโอเคขอกลับบ้านไปตัดไม้ ทำรองเท้าบูทก่อน โห แล้วเดี๋ยวเราจะตะลุยทะเลกันละ อันนี้แค่แบบว่า เป็นน้ำตื้นไงต่อไปก็เป็น น้ำลึกแล้วก็ไปทะเลละ ทะเลต้องใช้เรือขนาดใหญ่นะ มดอย่าพึ่งสิครับ ว่าเมื่อกี้มดใจเกเรเมื่อกี้ว่าแต่เฮียว What มดใจเกเรใช่ไหมเมื่อกี้ หรือว่าแค่ มันรวมกันจนเห็นเป็นอย่างอื่น ไม่รู้แต่ก่อนอื่นขอฆ่าหมีก่อน โอเคขอบคุณสำหรับหนัง อ้าวหมีกลัวเหรอ กลัว กลัวอะไรครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวครับ เจ็บนิดเดียว เดี๋ยวก็ตาย โอ้โห ไม่ได้หนังหมีเลย ขอแผ่นหนังเรื่องหมีหน่อยครับ หนัง ชื่อเรื่องมันดูน่าสนใจดี เรื่องหมี คนละหนังเนาะ โอเค ไม้เหรอ ขูด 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 ขูดสิ เออ ตัด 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 แล้วก็ตัด โอ้ไม่ได้อะครับ มีดกี่เล่มนะ 3เล่ม แล้วก็หนังมี12อัน ไอ้12หนัง -2เป็น10ต้องการหนังมีอีก10โอ้ my god เดี๋ยวผมก็ไปฟาร์มในเบื้องหลังก็แล้วกัน โอเค ไปนอนแล้ว